ค่ะท่านที่ 4 ค่ะ ท่านที่ 5 ค่ะ คุณ ที่จะมาให้ข้อมูลมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะในส่วนของการเชื่อมโยงตลาดนะคะในส่วนของธุรกิจโคเนื้อในจังหวัดศรีสะเกษโคเนื้อและก็เนื้อดีศรีสะเกษ 2568 นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะในส่วนของการเชื่อมโยงก็คือในส่วนของศักยภาพของศรีสะเกษในอุตสาหกรรมโคเนื้อนะคะซึ่งคำถามแรกนี้นะคะท่านคะหนูจะขออนุญาตเรียนเชิญถามท่านพ่อเมืองนะคะของเรากับคำถามแรกนะคะในส่วนของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
ครับท่านพิธีกรครับแล้วก็ท่านที่ร่วมเสวนา และก็ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มี 22 อำเภอมีขนาดของ เกษตรสาขาหนึ่งก็คือเรื่องปศุสัตว์เรื่องโคเนื้อ ทางจังหวัดเองนะครับได้ขับเคลื่อนมานานแล้วนะครับในเรื่องของการทำโคเนื้อให้มีคุณภาพ เรายืนยันว่าโคเนื้อของศรีสะเกษเนี่ยเป็นโคเนื้อที่ มีคุณภาพมีรากฐานมีการส่งเสริมกันมาอย่างยาวนานนะครับเราพยายามส่งเสริมนะครับในเรื่องของการทำฟาร์มให้เป็นฟาร์มที่มีคุณภาพมาตรฐาน ทำโคเนื้อของเราให้ เป็นประเด็น สำคัญในประเด็นวาระเกษตรบูรณาการอย่างต่อเนื่องนะครับเรายืนยันว่า วาระนี้เราขับเคลื่อนมาเป็นนับ10 ปีเลยครับตอนนี้งบประมาณของจังหวัดศรีสะเกษก็ยังส่งเสริมเรื่องโคเนื้อพรีเมียมโคเนื้อคุณภาพสูงอยู่นะครับ
กว้างขึ้นเนื้อที่จะมาวัวที่จะเข้ามาแปรสภาพก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ทางของ เกษตรกรศรีสะเกษเนี่ยที่ส่งวัวเข้าเชือด ของสหกรณ์เราอยู่ประมาณ85ตัวต่อเดือนโดยประมาณนะครับ
เกียรติค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับผู้เข้าร่วมมิติของการยกระดับผลผลิตทางด้านการเกษตรถ้าเรามองถึงจังหวัดศรีสะเกษเราย้อนกลับไป 30-40 ปีก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าปฏิวัติระดับทุเรียนภูเขาไฟจนสามารถสร้างมูลค่ากว่า 2,000 ล้านให้กับจังหวัดศรีสะเกษได้ทำให้ GDP ของศรีสะเกษเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับโคเนื้อเนี่ยผมมองว่าจะเป็นรอบใหม่ให้กับโอกาสให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรและก็เศรษฐกิจในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยคุณภาพมากขึ้นนะครับมันจะเป็นการยกระดับทั้งระบบนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับทีมไทยบ้านเนี่ยเขาเตรียมทำภาพยนตร์เรื่องใหม่แล้วจะเข้าฉายในปีหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาลาบอีสานเนี่ยไปโชว์ที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสหลักเลยที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารกับโคเนื้อของบ้านเราของศรีสะเกษเนี่ยมันเป็นที่รับรู้ในอนาคตนะครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณท่านประธานหอการค้านะคะที่ให้ข้อมูลในส่วนของประเด็นนี้
โรงฆ่าตอนนั้นเราก็มองว่าจะใช้วิทยาเกษตรกรรมนะครับซึ่ง ที่ดีเป็นอีก4โรงนะฮะที่เดนมาร์กมาสร้าง โรงฆ่าสัตว์นะครับขนาดใหญ่เนี่ยให้กับทางด้านวิทยาลัยเกษตรอยู่4แห่งซึ่งศรีสะเกษเป็นแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงฆ่าที่ดีแต่ว่าได้ทิ้งร้างไว้นานนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งาน นะครับซึ่งตอนนั้นเรามองว่าอยากจะใช้ตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งก็ไปไม่ได้ไปไม่ออก
ที่ทำให้ต้นทุนต่ำแต่คุณภาพเนื้อดี นะครับต้นทางเราต้องมีโคที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัย ไม่มีโรคเชื้อโรคต่างๆมั่นใจว่าโคของเราเนี่ยเป็นโคคุณภาพทั้งสายพันธุ์ทั้งวิธีการเลี้ยงทั้งความปลอดภัยอันนี้คือต้นทุนที่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถามว่าต่อไปนะครับใน supply chain ที่พูดถึงเนี่ย
มีขึ้นในวันที่ 28 ถึงวันที่ 2 มีนานะคะ ภายในงานก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ มีกิจกรรมมากมายที่ดิฉันนำเรียนไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่านด้วย ซึ่งมหกรรมโคเนื้อและของดีศรีสะเกษ 2568 เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นจากการที่เราได้เห็นศักยภาพของโคเนื้อจังหวัดศรีสะเกษจากทั้งมุมมองในส่วนของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคเกษตรกร และในส่วนของผู้โตได้อีกสูงค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ศรีสะเกษเรามีจุดแข็งที่สามารถผลักดันให้เป็นแหล่งผลิตโคเนื้อคุณภาพระดับพรีเมียมของประเทศได้เลยนะคะสำคัญไปกว่านั้นการสร้างมาตรฐานการทำการตลาดและแบรนด์โคเนื้อศรีสะเกษให้แข็งแกร่งเพิ่มทางท่านผู้ใหญ่พ่อเมืองของจังหวัดศรีสะเกษสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านมาร่วมงานนะคะ มหกรรมโคเนื้อและเนื้อดีศรีสะเกษซึ่งจะจัดโชว์เนื้อคุณภาพ แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจมากมายระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมที่สถานที่แห่งนี้นะคะ และขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในมหกรรมโคเนื้อและของดีศรีสะเกษ 2568 ค่ะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่าน ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษภายในงานก็จะมีในส่วนของมินิคอนเสิร์ตนะคะการประกวดไม่ว่าจะเป็นการประกวดการทำอาหารการประกวดในส่วนของ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านอนุพงษ์สุขสมนิตก็มาชิม เนื้
การประกวดเนื้อต่างๆนะคะ
อโคขุนนะครับ
การประกวดร้องเพลงนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งหนูน้อยคาวบอยนะคะ หรือแม้แต่ร่วมประกวดกับทีมงานได้เลยค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาชิม โคขุนนะครับ
หมูครับหมู อันนี้หมู ที่ผมอยากกินนะผมไม่เคยได้กิน
ก็จะขายอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ วันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ถนนคนเดินแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์จะอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหลังสถานีรถไฟนะครับ ก็
เพราะว่า ปัญหา
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ชิม โคขุนนะครับ